กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม ROV เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ตัวอะไรดี เดี๋ยวเราเข้าเกมไปก่อนแล้วครับ วันนี้เราจะมาเล่น Chaugnar นะครับ ช้างแมมมอสนั่นเอง นะครับ Chaugnar เป็นฮีโร่สาย support นะครับ สายโรมมิ่ง หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้นะครับ ผมชอบเล่นสายโรมมิ่งสาย sup นะครับ นี่เลยตัวนี้เลยนะครับ Chaugnar นะครับ ก็ พลังแฝงครับทำเป็นอย่างนี้ของก็เหมือนเดิมนะครับ สายถึกอึดถึกบึกบึนนะครับ ส่วน rune เนี่ยก็ใส่ เป็น rune Chaugnar เลยนะครับ ตามที่ตัวเกม แนะนำมานะครับ เอาแบบนี้แหละนะครับ rune ในตัวเกมที่ตัวเกมแนะนำมาก็จะเกี่ยวกับพวกพลังเวทนะครับ พลัง ไปทางสายเวท แต่เราออกของสาย แท้งสาย support ทีม นะครับ ไปดูว่าจะ เฮล นะครับ หรือจะเทพขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวรอเข้าเกมแป๊บนึงนะครับ รอเกมโหลดสักแป๊บ ทางฝั่งเรานะครับ ก็มีผมนะครับ เป็น ตัว เป็น tank support นะครับ แล้วก็มี ตัวฟาร์มก็คือคิกแน็กนะครับ ทางฝั่งเขาก็ตัวฟาร์มเป็นคิกแน็กเหมือนกัน นะครับ มี mage เป็นนาตยานะครับ เหมือนกันเลย ทางเรามีโมทอสนะครับ ไปยืนเลนดาร์ไซเยอร์นะครับ มีเทวนาร์ นะครับ เป็นนักธนู เป็น carry นะครับ ของเขาเป็นยอน นะครับ ส่วนแพนด้าเป็น ไปยืนเลนฝั่งนู้นนะครับ เกมเริ่ม มาแล้วนะครับ เราก็ออกเหมือนเดิมนะครับ เป็นวัตเตอร์แกรม ของชิ้นที่2ก็ออกเป็นรองเท้าเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับ การที่เราไม่มีรองเท้าใส่เนี่ย มันอาจจะทำให้เรา สะดุด เหยียบน้ำนะครับ ไม่สะดุดหรอกครับ เหยียบน้ำเนี่ยครับ ในป่าเนี่ยน้ำมันเยอะนะครับ เวลาเราจะบวกเพื่อนบวกอะไรเนี่ย ไม่ใส่รองเท้าเนี่ยเหยียบน้ำได้นะครับ เห็นไหมเพื่อนเราก็ออกรองเท้ากันหลายคนนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาช่วยคินเน็ตนะครับ ตีสักให้เหลืออีกสัก2หลอดนะครับ เราก็จะไปบัฟแดง รู้สึกว่าเราเห็น พลังงานบางอย่างนะครับ อยู่ในป่าเมื่อกี้ นะครับ ขึ้นอยู่ที่แมปทางซ้ายมือ นะครับ อันแน่ว่าแล้วเชียว แย่งบัฟแดงคินเน็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเรา แต่ย่าน้อยเนี่ยมาแย่ง เวทป่าบ้านเราเหรอ ตายไปซะ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นศพเป็นหนึ่งอ่ะ แต่เราไม่ได้คิวอ่ะ เราต้องไปข้างบนแล้วสินะ อยู่ในน้ำเราวิ่งเร็วนะ ไอ้ยอนนะ มันเล่นกับยอนสักหน่อยไหม เดี๋ยวนะ เราเคลียร์คลิปก่อนนะ เฮ้ย ไม่ตายไอ้คลิปนี้ ให้ตายสิเป็นเบล เอานาตยาเราโดนแล้วนะ แต่เราไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ นาตยาเรารอดตาย เราไปเล่นกับยอนต่อดีกว่า ฮ่าฮ่า เอาไปก่อนหนึ่งทีอ่ะ ย่า ให้ตายสิ ไม่มี damage เลย ข้างล่างถ้าเกิดได้ป้อมแล้วมาช่วยข้างบนหน่อยนะ ข้างบนเลือดครึ่งหลอดแล้ว ให้ตายสิ มังกรออกมาช่วยข้าหน่อยสินะ
Madness is mercy, my friend.
ย่าฮ่ายิงข้าไม่โดนหรอกไอ้ยอน นี่ เอาไปก่อนหนึ่งที ให้ตายเหอะนายใส่ ของขังอะไรเนี่ย ข้ายิงนายไม่เข้าเลยอ่ะ เราไม่ได้ยิงนี่นะ เราใช้ skill โอ้ย โมทอดมา เราฟึบ นี่ ไงล่ะ รู้จักชักหนาน้อยเกินไปซะแล้วนายโมทอด ไม่โดนด้วยอ่ะ โอ้ย โอ้ย ใคร คินเนต ใคร ยอน อ้าว จะเข้าใครดีเนี่ย โอ้ย
Welcome us.
ทำไมเลือดไม่ลดเลยอะเทล เลือดเราลดเป็นน้ำเลยนะ ทำไมนายโดนจังๆหัวถึงไม่ลดเลย เอาละ เอาละ โมทอส เอาละ โมทอส กินแนกขึ้นข้างบนครับ โมทอส จังหวะอย่างนี้นายตายแน่นอนนะกินแนก ฮ่าฮ่า อันนี้เรามันช่องคิวในป้อมเลยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ย ไม่ให้ตายสิ ป้อมมันยิงแรงจังเลยนะ แล้วเราจะไม่กลับไปเติมเลือดที่บ้านเลยหรือนี่ <laughs> ระดับนี้แล้ว น่าจะกลับบ้านนะ
Fear is the one
แต่เราต้องไปช่วยนาตยา เราจะไม่กลับบ้านนะ จนกว่าเราจะตายไปตัวหนึ่งก่อนนะ โอ้โห ผมกลางมันน่าสนจริงๆเลยอะ
Madness
ขอเวทป่าหน่อยนะ
my friend.
หว่าและเชียว ถ้าเกิดเราไปตีป้อมเมื่อกี้เราคงจะตายไปแล้วนะ เอานาตยา นาตยา โอ้โห รอดได้ไงเนี่ยนายอ่ะ กันให้หน่อย คิดแนกมาครับตอนนี้ โอ้ย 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 ทีมเราจะตายกันหมดแล้วอ่ะ เทล ว่าไงเทล อีนิด ได้หนึ่ง แตกไปหนึ่งนะครับตอนนี้ โอ้ย เทลตาย เฮ้ย เหนื่อยมากเลยอ่ะ กินแน็กครับ กินแน็ก ว้าย ยังรอดอยู่ โอ้ย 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 เราจะยืนหยัดไม่กลับบ้านนะครับ
Waiting
เพราะเราเป็นแท้งสายอึดถึกบึกบึน ถ้าเกิดโดนชุดเดียวนี่ตายเลยนะ ไปแล้ว ไม่สนเลือด ไม่สนเลือด แต่ กินแนก อุ๊ย ผิด เข้าผิด โอ้ย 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 ไงดีเนี่ย โอ้ย ย้อนยิงอีก เกือบแตกครับ เกือบแตก สุดยอดมากเลยนาย ย้อนยิงขาเจ็บมาก โอ้ย ไปดันคลิปข้างบนก่อนละกันนะ ไม่มี damage เลยอ่ะ ไม่สามารถที่จะเคลียร์คลิป โอ้ย นาตายามาได้ไงเนี่ย โอ้ย นาย ถ้า โอ้โห นาย ทำอย่างนี้เราเจ็บนะนาย โอ้โห เทลตายนาตายาอยู่ในป่านะครับตอนนี้ คิงเน็กเราขึ้นมาแล้วโมทอสเปิดก่อนหนึ่งที่ คิงเน็กอ้อมไปแล้วตอนนี้นาตายาตายฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเหอะนาตายา นายได้เห็นดีกันแน่
My friend.
<laughs> ตอนนี้ข้างบนนะครับ รู้สึกว่าทีมเราจะเสียเปรียบอยู่นะครับตอนนี้ หมดทีม ไปช่วยดีกว่านะสภาพอย่างนี้นาตายาเราดับไปแล้วนะครับโอ้ย <laughs> คนเดียวอย่างนี้เราคงจะไม่ไหวนะ ย้อนนะ เลือดนายไม่น้อยเลย แล้วเราจะทำยังไงได้เนี่ย นั่นแหละ เราอยู่ในป่านายไม่เห็นหรือไง ไม่รู้จะเอามาฟาร์มทำไมกูปาก อะไรวะ เขาด่ากันเหรอ เราอย่าไปสนใจนะครับเราเล่นแบบ ไม่สนใจใครโอ้โหย โอ้ย เราต้องล่าพวกนี้ไปก่อนนะครับ แต่อย่าเราจะตายนะครับตอนนี้เทลมา ปกป้องเทลยังชีพและนาตยา เทลมายังไม่ทำอะไรทำไมเลือดลดแล้ววะ ไม่เป็นไร มีชักหน้าอยู่ไม่ต้องกลัวนาย เทลอยู่ไหนวะ เทลเข้าลึกไปแล้วเทลโอ้โหนาย คิดแน็กอ้อมไปแล้วนายเทล โดนแน่นอนเลย ไปหน่อย ไปหน่อย มันมาแล้วเทล อ้อตายแน็กนาย ทำอย่างนี้กับเพื่อนเราได้อย่างไรเอ้ยไม่ตายก็เอายอนละวะ ฮะ ไอ้ยอน ตาย เฮ้ย ช่วยกินแน็กก่อนละกัน เกมนี้เล่นง่ายนะครับตอนนี้รู้สึกว่า
Madness
เกม
mercy, my friend.
ไม่เหมือนกับเล่น ตัวโทโร่นะครับที่ลงไปตอนนั้น โดนกดนะครับ โทโร่กลับบ้านพักเดียวนะครับตอนนี้ช้างเรายืนหยัดไม่กลับบ้านได้ นะครับ โอ้ยคิงแน็กโดนอีกแล้วคิงแน็กมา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  คิงแน็กฝั่งเขารู้สึกว่าจะกลัวช้างเป็นพิเศษนะครับ เฮ้ยนาตยาโอ้ยคิงแน็ก คิงแน็ก กลัวเราเหรอฮะ รู้สึกว่านายจะกลัวช้างนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราตกมันให้ดูเลยอ่ะแต่เราหานาตยาอยู่นะ นาตยามาแล้วนะครับตอนนี้บังอาจคิวเรานะครับเมื่อกี้แต่เราไม่สามารถที่จะคิวเขาได้ตอนนี้เลือดเราหมดหลอดแล้วเลือดเราเด้งมาหน่อยนึงแล้วเราก็รอดชีวิตไปได้นะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับและแล้วมอลอด เอ้ยมอลอดมอทอสไม่ตายอีก เฮ้อ แย่จริงๆเลยอ่ะเลือดเราเท่านี้แล้วเราน่าจะกลับบ้านได้แล้วนะ เล่นกับยอนหน่อยคิวว่าซันอยู่ไหนอะยอนโอ้ยลากมาให้เพื่อนคิวซะเลยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า นายหิวเราอ่ะ เราสายลากอยู่แล้วอ่ะคินแน็กนายว่าไงอ่ะฮะ นายหิวเราหรือเปล่า ทีมนู้นค่อนข้างจะหิวนะครับ
Is the one true sense.
หมดทอดฝั่งเรากลับบ้านเราขอกลับมั่งนะครับเป็นการกลับบ้านครั้งแรกของเกมนี้ นะครับ เติมเลือดไม่ต้องเต็ม อ้าวเต็มเฉย
Welcome us.
วันนี้เพื่อนเรานะครับ
Welcome
ลงไป
eternity.
เลนล่างไปเฝ้า ของ ส่วนเรามาหานาตยานะครับเคลียร์คีปพังๆ คีปบนนะครับตอนนี้ถือว่าดันสูงนะครับแพนด้า ในป่า แพนด้าอยู่ด้านบนนะครับด้านล่างโมทอสนะครับฟาร์มสบาย ตีคีปนะครับเคลียร์คีปสบาย รู้สึกว่าเหมือนกับว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตอนนี้ หายหมดแมปนะครับคิงแน็กเรา บินไปนะครับเจอตอนะครับตอนนี้เต็มเลยนะครับ คือมันเป็นสีแดงเต็มแผนที่แพนด้า เกิดอะไรขึ้นกับแพนด้าก็ไม่ทราบนะครับตอนนี้คิงแน็กกับคิงแน็กเจอกันนะครับ ผมจะไปสอดโอ้โห ตายคาป้อมนะครับทั้งคิงแน็กเราคิงแน็กเขาและก็ป้อม แตกหมดตอนนี้อะไรยังไงนะครับข้างล่างไม่ได้ดูแต่ป้อมที่แตกไป เอาแล้วครับตอนนี้โมทอสเราบอกถอยนะครับข้างบนคิงแน็กเก็บไปแล้วนะครับ หนึ่งเหลือโมทอสตัวเดียวนายไปไหนอ่ะโมทอสอ่ะนายไม่ต้องไปไหนทั้งสิ้นนะ นายจะต้องอยู่ตรงนี้แล้วล่ะนะนายต้องเป็นผีเฝ้ามังกรแล้วล่ะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า และแล้วเกมนี้นะครับเราก็ต้องเป็นผู้ชนะ <laughs> ไปเอาข้างล่างได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้เองเอาคิงแน็กนาย มาอย่างนี้ก็สวยสิไม่สนใจอ่ะเราสนใจแต่ป้อมแน่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า และแล้วนะครับ เราก็ชนะแบบฉิวเฉียดนะครับ อู้หูหู ตอนนี้ไม่มีอะไร ที่ว่ายากนะครับ อันแน่ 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 สักหน่อยแม่นาตยา นายทำเราเจ็บแสบ เจ็บแค้นน้ำใจไว้ใน นาทีที่เท่าไหร่เราจำไม่ได้แล้ว เนี่ย เดินให้ป้อมยิงสบายชิวๆ ชนะแบบ ขั้นเทพนะครับ Victory นี่เห็นไหมครับ ชักหน้า MVP แล้วนะครับ ครั้งที่ 353 มันสวดยอดเป็นลายอ่ะ ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยถือว่า 4.0 4.1 นะครับ 4.6 4.0 มีโมทอสคนเดียวที่ 9.7 นะครับ เล่น ค่อนข้างจะโอเค ทีมผมเนี่ย โอ้โห 11 11 10 นะครับ สุดยอด เลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ อย่าลืมติดตามผม บ่อยๆนะครับ ติดตามเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ